มีใครเรียกภาคภูมิหรือเปล่า ภาคภูมิอยู่นี่แล้ว เราอยู่ที่สวนสาธารณะสะพานพระราม7ที่สนามบาส วันนี้เราจะมา หาคนสอนเราชูตบาสกัน ไปกันเถอะไป ฮ่ามีคนเล่นบาสอยู่ เราตามไปกันไปไป พี่ครับพี่สอนผมเล่นบาสได้ไหม พี่ไอ้เหี้ยมึงไม่ใช่มึง
ครับผม
พี่สอนผมชูตบาสได้ไหมแบบชูตเท่ๆเลยพี่สามแต้มสามแต้ม
ผมสอนได้
จริงไหมพี่
แต่บาสผมอยู่ไหน
โอ้อยู่นั่นพี่อยู่นั่นอยู่นั่น โอ้พี่ช่วยสอนผมชูตบาสหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
ยังไงมันเริ่มจากไงครับพี่
จากท่าแรกเราต้องตั้งขาดีๆ
ครับ
เราจะไม่เอาขาอย่างนี้ แต่เราต้อง
แล้วถ้าอย่างนี้ได้ไหมครับพี่อย่างนี้นะครับ อย่างนี้เลยพี่ได้ไหม
กวนตีนขมับแม่ง
น้องจะสอนมวยจีนนะครับ
โอ้ เอาเลยต่อเลยครับพี่
ขาต้องกลางนะครับ แล้วเราต้องตั้งท่ากับข้าวอะไรอ่ะ จากนั้นจับบาส ให้มือประสานไว้ตรงนี้
ครับ ครับ
ย่อตัว ตั้งขึ้นมาโดยให้ศอกตรง
ครับ
จากนั้นย่อตัว ยิง
เฮ้ย โหโคตรเก่งอะพี่ พี่ครับการชูตแบบเมื่อกี้เราต้องใช้แรงแขนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วถ้าคนไม่ค่อยมีแรงแขนเนี่ยสามารถชูตบาสได้ไหมพี่
ชูดได้น้องแต่ต้องไปชูดใต้แป้น
พี่ลองสาธิตให้ผมดูได้ไหม
ได้น้องไปกันเลย
ไปเลยไปเลยครับ
เทคนิคการชูดใต้แป้นนั้นเราจะชูดเหมือนเราชูดอยู่ตรงกลางปกติเลย แต่เราจะชูดให้มันกระทบแป้นเพื่อให้มันลงแต่ไม่แรงไม่เยอะมาก
โอ้มันเป็นอย่างนี้นี่เองครับพี่ นี่ลูกหนึ่ง
เหรอ เดี๋ยวพี่จะสาธิตให้ดูอีกลูกนะน้อง
เหมือนมึงเหวออะ
ช่วงนี้หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะครับ
ไม่เป็นไร
iPhone 14 Pro Max โอ้
14 Pro Max
สุดยอด ไงต่อ
ไม่หรอครับ
ก็ผมได้โทรศัพท์คืนแล้วนะครับผมได้โทรศัพท์คืนแล้ว เดี๋ยวเราจะไป สอนชูดบาสกันต่อนะครับ ไปเราไปกัน ตากล้องเฮ้ย พี่ครับพี่ ผมสอนชูดบาสต่อได้ไหมพี่
ได้น้องได้
ผมได้ยินว่าการชูดบาสเนี่ยมีลูกโทษด้วยไหมพี่
ใช่น้องการชูตลูกบาสนั้นมีลูกโทษด้วย
มันต่างจากชูดลูกชูดปกติยังไงพี่
ลูกชูตลูกโทษเนี่ย เวลาฝ่ายตรงข้ามทำฟาวล์ใส่เราเราจะได้รับการชูตลูกโทษแล้วแต่ความรุนแรงของกรรมการที่ตัดสิน
ครับ
โดยที่การชูตลูกโทษจะนับเพียงแค่1แต้มเท่านั้น
ครับ
แต่โดยให้การชูตตรงกลาง
ไหนพี่แสดงให้ดูหน่อยได้ไหมพี่
ได้เลยเนาะ
อย่างนี้ได้หนึ่งแต้มใช่ไหมพี่
ได้1แต้ม
ครับผมแล้วมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับแบบท่าอื่นอะไรเงี้ย
เท้าเราจะไม่เหยียบเข้าไปในเส้นเวลากระโดด เวลาขณะโดดเราจะไม่ให้ขาเหยียบเข้าไปในเส้นเหลืองด้านล่าง แต่เราจะให้อยู่ในเส้นเขียวตรงนี้
อืม
แล้วเรากระโดดชูต
แล้วถ้ามันถอยออกมาได้ไหมพี่ถอยมาได้ไหม
ถ้ามัน เราสามารถถอยได้ถึงแค่ระยะตรงนี้เท่านั้น
โอ้ มันบังคับท่าไหมพี่บังคับท่าไหม
ไม่บังคับท่าแล้วแต่น้องว่าน้องจะชูตยังไง
แล้วผมใช้มือยืนแล้วใช้เท้าชูดได้ไหม
ถ้าน้องมีความสามารถมากพอก็เอาเลย
อ๋อ ผมทำไม่ได้พี่
นี่ละ
พี่ครับ
ครับ
แล้วการชูดบาสเนี่ยการชูดแบบไหนมันได้แต้มเยอะที่สุดครับพี่
การชูตที่ได้แต้มเยอะที่สุดก็คือการชูต3แต้มครับผม
มันเป็นยังไงครับ
เดี๋ยวเราไปดูกัน
ไปครับไป
โดยเราจะยืนอยู่เส้นข้างนอกสุดของสนามบาส
ครับ
ก็คือตรงนี้ที่เรายืนอยู่ เราก็ตั้งท่าชูตปกติเลยซึ่งอาจจะต้องใช้แรงกว่า การชูตใต้แป้นแล้วก็การชูตลูกโทษเยอะมาก โดย เราตอนเรายิงเราจะไม่เข้าไปในเท้าเราจะไม่เข้าไปเหยียบในเส้นสีเหลืองตรงนี้หรือเส้นข้างในเด็ดขาดไม่งั้นเราจะถูกนับว่าเป็น2แต้มทันที
อ๋ออย่างนี้นี่เอง ได้
เรามาลองชูตกันเลย
ครับผม ฮ่า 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 เป็นไปไม่ได้พี่ชูดลงได้ยังไงครับเนี่ย
พี่ชูดลงได้ยังไงครับเนี่ย
พี่นี่เก่งจริงๆพี่ฝึกฝนมานานแค่ไหนครับ
2 วันครับ
งู นานไหมครับใน2 วัน
ไม่นานครับอีกวันหนึ่งนอนเล่น
อ๋อแปลว่าพี่นี่มีพรสวรรค์ใช่ไหมครับ
ไม่มีครับ
แล้วพี่เป็นใครครับเนี่ย
ไม่รู้ครับ
ส่วนผมเป็นไรเดอร์ที่ผ่านทางมาครับ ขอบคุณที่สอนครับพี่ เดี๋ยวเราจะไปดูคนที่เรียนกับเขาเรียนกับเรานะครับว่าเขาได้อะไรบ้าง ตามมาครับตามมา พี่ครับ พี่ได้อะไรจากการเรียนบาสบ้างครับ
ได้รู้ว่า อย่าขโมยโทรศัพท์คนอื่น ไม่อย่างนั้นคุณจะเป็นสภาพเหมือนผม
จริงครับพี่ ไอ้ควาย